Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, love.
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่แสบนะคะวันนี้แม่แสบเปลี่ยนอาชีพแล้วค่ะขับรถรับส่งนักเรียนเปลี่ยนกันกับน้าเล็กแล้วค่ะขับรถรับส่ง อยู่โรงเรียนคำม่วงค่ะโรงเรียนคำม่วง เป็นโรงเรียนมัธยมค่ะม.1 ฮอดม.6 น้าเล็ก ไปเฮ็ดร้านส่งค่ะน้าเล็ก เปิดร้านส่งให้น้าเล็กไปเฝ้าร้านส่งแทน ร้านส่งของ แม่แสบขับรถเหมาแทนค่ะ นี่ บ่าย 3 โมงครึ่งมารับนักเรียนอยู่หน้าโรงเรียนค่ะอันนี้รถเหมา ถ้านักเรียน รถเหมาแม่แสบมีทั้งม.1 ฮอดม.6 เลยค่ะม.ต้นม.ปลาย มี24คน อันนี้ขับได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วค่ะ <laughs> ตกใจ อันนี้น้องเพชรค่ะเป็นนางทางหน้ากับน้องไอ้ซ่อง สองคนนางทางหน้า เล็กน้อยกำลังเลิกค่ะ น้องเพชรนี่อยู่ม.1ค่ะน้องอะไรอ่ะไอ้ซ่องอยู่ม.ใดม.3ที่สอบมื้ออื่นติเนี่ย สอบแล้วก็ปิดบ่เพชร เอา <laughs> รถเหมาแม่แสบรับม.1ฮอดม.6ค่ะ24คนเอา ทายซื่อ นี่ค่ะ นี่ได้เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน เปลี่ยนกันก็น้าเล็กค่ะน้าเล็กไปเฮ็ดร้านส่งแล้ว น้าเล็กเปิดร้านส่ง ขับรถเปลี่ยนกัน นี่ยังมาบ่ครบเขายังบ่ครึ่งสอง 24 คน โรงเรียนมัธยมค่ะ โรงเรียนคำม่วง โรงเรียนเนี่ย โรงเรียนของอำเภอ นี่ค่ะ ยังน้อยขึ้นมามีแต่ผู้ตาหัก รถเหมารถเหมา สามคัน รับส่งบ้านนาบอนค่ะบ้านนาบอนมาโรงเรียนคำม่วง ประมาณ15 นาฬิกา 15:40 ยังบ่เลิกค่ะเหลืออีก อ๋อคือมืดแท้ฝนก็กำลังสิตก ชายสองคนนี้ <laughs> เดี๋ยวกำลังมา ขับได้อาทิตย์หนึ่งยังจำทางไปส่งมาได้อยู่ <laughs> ไอเด็กน้อยบอกทางเมื่อกี้หยุดซี่มือลืมอีกแล้ว <laughs> แล้วมาแล้ว เฮ็ด <laughs> เอามันย่านกล่องเด็กหน่อยมูนี่ <laughs> นี่ค่ะเหลืออีกครบแล้วค่ะขึ้นรถค่ะไปนี่ไปผจญภัยน้ำกัน เขาเจ้าเฮ็ดประกันภัยหมดทุกคนน่ะล่ะ นี่น้องเพชรค่ะ น้องอาซอง ขาประจำทั้งหน้าบอกทางบอกทางน่ะริวเด้อ ไปบ่ถึงจะหายกันเด้อ ละค่ะ ไปส่งเด็กหน่อยบ้านนาบอนบ๊ายบาย เดี๋ยวอื่นภายใหม่ แสบเลิกเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลิกเรียนแล้วเขียนการบ้านค่ะ ไหนเขียนเสร็จหรือยังคะ
อันนี้ลูก
ไหนการบ้านนี่การบ้าน
แม่หนูได้กับทุกท่านผู้ชมหนูได้กระเป๋าใหม่ด้วยนะคะ
หนูได้กระเป๋าอะไรคะคุณผู้ชม
กระเป๋าเอลซ่า
กระเป๋าเอลซ่าเหรอคะ
เป็นสีชมพูหนูชอบมาก
ชอบมากเลย
แต่มันเล็กเกินไม่รู้แม่
ไม่เล็กลูกมันใหญ่แล้วสำหรับเด็กนักเรียนอายุเท่าหนูนะ หรือพี่น้ำหอม น้ำหอมทำอะไร เล่นกับพี่ปูนปูนนั่น เขียนต่อลูกเดี๋ยวนิดเดียวเองนี่เหลือนิดเดียวเองคำที่ห้าแล้วมันมีกี่คำนะมี10คำเองเร็วๆค่ะ
ทีนี้ก็
ตอบคำที่ห้านี่ก็คือ เอ้ยหกหกค่ะ
คำ ที่หก
สีค่ะสี สอเสือแล้วก็สระอีค่ะ เสียงพัดลมเข้ากล้องละ สอเสือสระอีค่ะ นี่ค่ะสอเสือสระอีอยู่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็ขีดข้างล่างสระอีนะคะลูก ขีดข้างล่างสระอีค่ะ เก่งมากค่ะคำที่เจ็ด เสือลูกเสือ เขียนคำว่าเสือค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ เลข7ค่ะ คำที่9คำว่าอะไรโต๊ะเหรอลูก9
โอ้ยมันเลยบรรทัดไม่เอา
ลบเอาใหม่ค่ะลูกลบใหม่ลบใหม่ เขียนเลข9สวยๆเด้อ
แล้วแม่ลบไม่เลยสิคะ
โต๊ะค่ะ โต๊ะสระโอ เขียน9ก่อนสระโอค่ะลูกสระโอ
ไอ้สัตว์โอ
นี่ตัวนี้คือสระโอค่ะเห็นไหมสระโอตัวนี้ ใช่ค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะคำที่10แล้วเขียนดีๆค่ะ หอมเป็นอะไรลูก ไหนคะ
เรียกว่าอะไรคะ
คำที่10คำว่าอะไรเจ สระเอแล้วก็จอจานเก่งจังเลยลูกเก่งมาก
สระเอจอจาน
สระเอแล้วก็จอจาน โอเคช่องต่อไปเขียนจอจานค่ะจอจาน จ้าตรงนั้นแหละลูก จอจาน แล้วก็สระเอค่ะช่องถัดไปนะจอจานไม่สวยเดี๋ยวลบใหม่นะลูก
ลบลบลบ
โอเคลบเลยค่ะ เก่งมากจอจานค่ะ จอจานเก่งค่ะสวยแล้วสระเอค่ะลูกทีนี้สระเอ เยี่ยมเสร็จแล้วไหนโชว์โชว์สิคะโชว์โชว์โชว์ แล้วก็ส่งการบ้านให้คุณครูทางไลน์เนาะ ไหนโยโชว์ดีๆสิคะลูก
อีดึงกุด บัดเราไปเบียว ก็ไปเบียวอ้าว สวัสดีค่ะหนู
หนูชื่อ <laughs> นี่ เลิกเรียนมาเขียนการบ้านค่ะหอม
นี้
หอมพ่อพี่เขียนการบ้าน
ป้า
หอม พี่ทิพย์ร้องเพลงไงเมื่อกี้นี่
นิ้ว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  ดูคนนี้สิ
การบ้านวันนี้ทำอะไรคะ
แม่หนูอยาก teacher เมลี่
ระบายสี ของ teacher แมรี่เหรอคะ
หนูอยากลองใส่รองเท้า
หนูจะใส่รองเท้าไปไหนลูก
ใส่รองเท้าไป
เฝ้าพี่ทิพย์ทำการบ้านก่อน
หนูอยากใส่